คุณดิฉันมีแนะนำ3สิ่งนี้คุณขาท่านผู้ชมเจ้าขานำมาติดตัวคุณจะเสริมความเป็นมงคลค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับเสริมความเฮงมาฝากกันคุณขาท่านผู้ชมเจ้าขา3เดือนสุดท้ายค่ะตุลาพฤศจิกาธันวานะคะเราจะเสริมความเฮงเสริมความรุ่งเรืองอย่างไรคุณดิฉันมีแนะนำ3สิ่งนี้คุณขาท่านผู้ชมเจ้าขานำมาติดตัวคุณจะเสริมความเป็นมงคลค่ะสิ่งแรกนะคะคุณขาคุณหาแหวนค่ะนะฮะแหวนเงินแหวนทองแหวนใดๆก็ได้คุณขาท่านผู้ชมมาใส่ในตรงเส้นวาสนาคือนิ้วกลางคุณขานิ้วกลางคือนิ้วแห่งวาสนาที่ดีคุณขาหามาเสริมหน่อยไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาคุณขาใน3เดือนนี้คุณใส่ติดตัวไว้เลยนะคะคุณจะเสริมวาสนาที่ดีทำให้คุณเนี่ยไปเจอสิ่งดีๆในชีวิตวาสนาจะวิ่งเข้าหาและคุณก็จะมีโอกาสดีๆมากมายค่ะส่วนข้อที่2นะคะคุณขาสำหรับใครทำค้าขายพ่อค้าแม่ขายต่างๆค้าขายออนไลน์หรือใครอยากได้กำไรชีวิตคุณขาหากำไลหรือสร้อยข้อมือมาเสริมฝั่งขวามือแบบที่ฉันใส่นี่คุณขาเสริมความเป็นมงคลจะมีกำไรชีวิตเกิดขึ้นใน3เดือนท้ายแห่งปีคุณขาต้องเสริมนะคะจะได้มีกำไรดีๆท่านผู้ชมเจ้าขาส่วนใครก็ตามค่ะคุณขาอยากจะมีสิ่งดีๆในชีวิตดิฉันแนะนำแบบนี้ค่ะในครึ่งปีสุดท้ายเนี่ยคุณลองหาแบบนี้ค่ะหาอ c เซสซอรี่หาสิ่งต่างที่เป็นสีเขียวและสีแดงมาเสริมในตัวเองคุณขาท่านผู้ชมสังเกตดิฉันสิคะดิฉันเริ่มแล้วค่ะรับ3เดือนสุดท้ายคุณขานาฬิกาค่ะเป็นสายสีแดงคุณเห็นไหมคะสายสีแดงท่านผู้ชมเจ้าขาอันเนี้ยเสริมความเป็นมงคลคุณท่านผู้ชมหรือใครอยากจะหาใดๆก็ตามที่เป็นสีแดงมาเสริมกับตัวเองคุณขาส่วนสีเขียวนี้เลยค่ะคุณขาท่านผู้ชมเจ้าขาสีเขียวคือเห็นไหมฮะเดียนมีจี้สีเขียวคุณขาคนจีนโบราณมีความเชื่อว่าเขียวแดงแพงไม่ต่อซึ่งเสริมความเป็นมงคลใน3เดือนสุดท้ายคุณขาต้องบอกว่าเสริมความเฮงกระตุ้นโชคโดยการใส่สีแดงและสีเขียวในตัวเองไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามพกติดตัวไว้ถือว่าจะเสริมความเป็นมงคลคุณขาท่านผู้ชมเห็นไหมคะ3เคล็ดลับนี้คุณขาท่านผู้ชมลองนำมาติดตัวลองหาวิธีการคุณลองทำดีคุณขาเชื่อนะคะกระตุ้นทรัพย์กระตุ้นโชคได้อย่างแน่นอนใน3เดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสมความปรารถนาค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาสำหรับใครหลายคนนะคะอยากจะได้ซิมเบอร์มงคลค่ะหรืออยากได้ลายเซ็นมงคลนะคะอยากให้อาจารย์ออกแบบโลโก้หรือใครอยากจะดูดวงตัวต่อตัวค่ะสามารถจะดูรายละเอียดจากด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นหนึ่ง